สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ลวกผัก หลายอย่าง ขัวแมงจุจีแมงจีหล่อปนกัน ไข่ต้ม มาแซ่บๆ แซ่บๆนำกันทางนั้นก็เฮ็ดกับข้าวอยู่เด้อ ตาเมกกะนี่อาหารตาเมกกิน กินข้าวจี่ ตาเมกกินข้าวจี่ อ้า ข่อยบ่มีแจ่ว ข่อยลืมบาด <laughs> แจ่วบ่มีจ้ำ สิจ้ำกับหยังบาดนี่ เออ จะมันคัก แบ่งมาให้แม่แหน่ แจ่วนะ ลืมตำแจ่ว จะเป็นสาดเนาะ ประสาทได้ยายหมอนนะ กินลวกผักบ่มีแจ่ว กินได้ได้ยาย กินได้ได้เนี่ยนี่เนาะ มันควบนะ แจ่วกะปิ พอแล้ว นะ กินข้าวนำยายนำแม่หมอนเด้อ เพื่อนๆ ภายในและต่างประเทศ หมดทุกผู้ทุกคน <laughs> เห็นคอมเมนต์มา อยู่ทางไทย เพิ่นว่าอยู่ทางไทยนี่กินหน่อไม้นี่กินหลายบ่ดี เพิ่นว่าเป็นโรคเกาต์ค่ะ เจ็บแข้งเจ็บขาเพิ่นว่า <laughs> มันก็เป็นแต่โรคไขมันเนาะ ผู้เป็นก็เป็น ผู้บ่เป็นก็บ่เป็น เป็นก็กินยา ปัว มันเป็นก็แล้ว อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นนาน แม่หมอนก็เจ็บหัวเข่าคือกันหั่นแหละ แต่ก็กินยา อยู่นำยา ปวดมากก็กิน กินแล้วก็เซาเจ็บ แดดแท้ มื้อนี้ก็ได้ โอ้ย คนว่าแดด แมงกุจียังอ้นไปซื้อมาบ่หลาย กุจีกิโล ยังบ่หมด พอกิน
คุ้มเลย
คุ้มเลย ไปซื้อพุ่นแหละตลาดนากอยพุ่น อยากกิน มันถืก มาเฮ็ดเป็นกองพอดีเลย 300,000 เนาะ กิโลซื้อมาฮะ เพิ่นสิเฮ็ดหยังฮะ ฮะ ข้าวดำเนาะ
มายัง
หาแนวกินอยู่แล้ว น้องอื่นบ่เกลือน่ะ ดำ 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 เอิ้นเพิ่นดำนี่ออกมาเลย สมพอ เจ้ามันใส่ซื้อดำ หมาอ้นน้อย
โยนมันเอามาแล้วก็ใหญ่แล้ว เอามาเลี้ยง
อีตนผู้เจ้าบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว ไปอุ้มมาซะมื้อนี้ มาเกือข้าว ผู้เจ้านี้ป้าเป็นผิด ได้แม่บ่ <laughs> แมว แมวย่านไปเนาะบ้านนี้เนาะ
ไม่อยู่จักอยู่
เออ ไม่ ปิ้งอะนะฮะ ใหม่ได้นะ เออ นั่นแหละ กินได้ไหมข้าวจี่เจ้านะ ครับคุณเรา เย็นแล้ว กินกัดกินลูก
ถ้ากินปิ้งเป็ดน้ำละวะ นี่ เป็ดน้ำละวะ
แซ่บบ่กินข้าวจี่ หืม กินข้าวจี่แซ่บบ่
ถ้าของย่างมันต้องมีตำ
เอา เอาเขาจีกันนะ เห็นอยู่
โอ้ย แม่ไปตีไม่เท่าไม่เท่ากินข้าว
มันหยอกยาไหม เห็นอะไรลูกเอาจีเอา เอาละ กินลูกกิน กินเลย
อาบน้ำไหม อาบน้ำโลด อาบน้ำแล้วก็พอดีโอ้ยอาบน้ำแล้ว
เอาอย่างในกล่องกันนะ
แมว
บ่แม่นในคำถามกล่องคำถามนี้เขาไปได้เครียดบ่หรือยัง ฮะกวาดอยู่ เดินเข้าไปหันหน้าเดินเข้าไปพื้นคำถามน่ะ หมาเห่าดีอยากเลี้ยงมันดอก มาซื่อๆไปเข้ามาก็ซื่อๆแกงหางใส่แดดๆๆนะ อุ้ย เรื่องไปหมดแล้วก็บ่มักบ่ได้
มันเลี้ยงมันเสียเขาทุกมันเห่า
เอาข่าวจังนะ กินกิน มีความสุข มีความสุขแต่ไปอยู่หลังยายมีความสุขบ่
ตะวันเขาไปเอาเถอะ รถมา ดำ
เอาลูกอ่ะ นะเอา กิน คือมวนใช่เอาสมัครเข่าบนเอา อ่าน เดี๋ยวกินเข่าแน่ มันดินจากหัวแน่
ดำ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  ดำมาเลย
อ่ะ
เอานี่เอา
อ่ะ ตกนะเฮ้ย ไม่อยากตกบ่เลย เอาลูกเอา ถามมาเร็วๆพี่จะถามนะ เดี๋ยวถามไม่ได้ นั่งขักไปแล้ว เอา ลงไหมเขาจะลงนะ ลงเร็ว เอาเข่าใจเอา คลิปนี้ก็แม่หมอลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเคบาย เอาแม่เออเคยลุกตั้งก็เดินงึบเลยนะ